สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้โรสก็จะมาพูดถึงโมเมนต์ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เล่ามาสักพักเนาะโมเมนต์ช่วงเนี้ยที่เราได้อะก็จะเป็นโมเมนต์ที่แบบเขาพูดคุยกันคอมเมนต์กันนะ ผ่านทาง IG ผ่านทาง Twitter ซึ่งคิดว่าช่วงนี้น้องมิกอะเขาเปิดเทอมแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มเรียนออนไลน์แล้วเนาะปี 5 แล้วด้วยคิดว่าน่าจะเรียนหนักพอสมควรเลย น้องมิกเขาก็ได้กลับไปอยู่ที่คอนโดที่อโศก แล้วก็พาน้องสมพรไปอยู่ด้วยกันด้วย ส่วนพี่เอิร์ธกับน้องเอดินก็อยู่ที่บ้านบางนาด้วยกันสองคนพ่อลูกแหละ ไม่รู้ว่าเหงาบ้างหรือเปล่านะ <laughs> ก็ช่วงนี้เราจะเห็นว่าทางพี่เอิร์ธน้องมิกอะเขาก็ลงคลิปลงรูปของทั้งน้องไอดีน น้องไอดีน น้องเอดีนและน้องสมพรอะทางโซเชียลอะบ่อยมาก ทั้งจากแอคของพี่เอิร์ธน้องมิกเอง แล้วก็แอคของน้องสมพรน้องเอดีนเองด้วยนะคะ ก็จากคลิปต่างๆ รูปต่างๆ ที่ทั้งคู่ลงอ่ะก็จะเห็นว่าน้องแมวทั้งสองตัวเนี้ยมีความน่ารักน่าชังกันคนละแบบคนละแนว อย่างน้องเอดีนอ่ะก็จะดูเป็นแมวที่แบบ ออกค่อนข้างเรียบร้อยนะ ก็มีซุกซนบ้างตามภาษาน้องแมว แต่ก็ยังถือว่าเรียบร้อยอยู่ แล้วดูเป็นแมวที่แบบรู้เรื่องเหมือนฟังเราเข้าใจ มีคลิปหนึ่งที่พี่เอิร์ธอ่ะถามน้องเอดีนะคะว่าจะขึ้นมาไหม ซึ่งเราคิดว่าน่าจะหมายถึงว่าจะขึ้นมาบนเตียงไหม จะมานอนด้วยกันบนเตียงไหม ตอนนั้นน่ะดึกแล้วน่าจะถึงเวลานอนแล้วด้วย น้องเอดีนเขาก็เดินไปนอนที่เตียงของเขาเองเลยนะคะเราเลยบอกอู้เป็นแมวที่แบบ สุดยอดมาก
เอดิน เอดิน ไง ขึ้นไหม ฝันดีนะ
ส่วนน้องสมพรนะจะเป็นอีกแนวหนึ่งจะเป็นแนวแบบว่ายายตัวแสบแสนซนยายกากัน จะวิ่งเล่นดุกดิกดุกดิกอะไรเงี้ยตามภาษาน้องสมพรนะคะ จะเป็นน่ารักอีกแนวหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่า character ของน้องแมวทั้งคู่อ่ะ มีความเหมือนกับเจ้าของนะ จริงๆเหมือนกับเจ้าของนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกของน้องแมวทั้งสองตัวนี้แล้วอ่ะ บุคลิกและก็นิสัยของน้องแมวทั้งสองตัว ก็ดูเข้ากับน้องเอิร์ธเอ้ยน้องเอิร์ธจะเข้ากับพี่เอิร์ธและน้องมิกมาก ก็เลยแบบโอ้โหเขาเลือกแมวยังไงให้แบบเหมือนกับตัวเองขนาดนั้นนะคะ ก็อย่างที่โรสบอกทุกคนนะคะว่าช่วงนี้โมเมนต์จะเป็นเหมือนกับว่าเขามาพูดคุยมาคอมเมนต์กันผ่านทาง IG ผ่านทาง Twitter นะคะ ก็เหมือนกันโมเมนต์ที่จะเล่าเนี่ยก็คือโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ ตอน 10 โมง นั่นแหละน้องมิกเขาก็ใช้แอคของน้องสมพรนะ ลงเป็นรูปของน้องมิกกำลังแบบเหมือนจับน้องสมพรเอาไว้อยู่นะคะ จับไว้แถวๆคออย่างเงี้ย แล้วก็ใช้แคปชั่นนะคะว่าหนูสวยหนูเล่นตัวแท็กไปถึงเอดีนด้วยนะคะแท็กดีเอดีนไปนะคะ ซึ่ง แอค DAD เนี่ยก็ได้มาตอบนะคะว่า อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป๊าหาแฟนใหม่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป๊าหาแฟนใหม่ ซึ่งสำหรับโรสอะตอนแรกอะโรสฟังอะก็เอดีนจะให้ป๊าหาแฟนให้ใหม่อะไรอย่างนี้หรอแต่ว่าอันนั้นอะเขียนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป๊าหาแฟนใหม่ซึ่งมองอีกทีอะเหมือนเข้าใจว่าเอดีนจะให้ป๊าก็คือพี่เอิร์ธอะหาแฟนใหม่ก็คือให้พี่เอิร์ธอะ หาแฟนคนใหม่หาแม่ใหม่ให้เอดีนะคะ คือโรสอ่านแล้วโรสเข้าใจอย่างนั้นได้อะ แต่ก็คิดว่าน่าจะหมายถึงว่าหาแฟนให้เอดีนใหม่นั่นแหละซึ่งตอนนี้ เอดีนกับสมพรเป็นแฟนกันแล้วเหรอเอ๊ยยังไง ไม่น่าใช่นะเพราะว่าล่าสุดอะที่ โรสดูในไลน์แอชลันนะพี่เอิร์ธก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแฟนกันนี่นาบอกแค่ประมาณว่าแบบ ก็อยากวางแผนให้เขาคู่กันอะไรเงี้ยแต่พี่เอิร์ธบอกว่าไม่ ได้แบบว่าบังคับ แล้วคนที่เป็นแฟนกันอยู่ตอนนี้คือใครนะ อ่ะ อุ้ยจิ้นอีกแล้ว โอเคค่ะเพิ่งเริ่มเรื่องอีกลดจิ้นไปไกลอีกแล้วโอเคค่ะหลังจากที่ แอค DAD นะคะมาคอมเมนต์ใต้รูปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ป๊าหาแฟนใหม่นะคะแอคสมพรนะคะก็มาตอบเหมือนกันนะคะตอบว่าก็ขอให้สวยเท่าฉันละกันว้าว ก็ขอให้สวยเท่าฉันละกันโอ้โหมีความเลิศเชิดหยิ่งไม่แคร์ผู้ด้วยนะคะซึ่ง DAD ก็ไม่จบแค่นั้น DAD แอค DAD ก็มาตอบนะคะเหมือนกันว่าอะไรนะ เชิญเลยยายก้อนขี้แมว เอาตรงเหมือนอ่านนิยายเหมือนกันนะว่าไปแบบเป็นแนวแบบว่าพระนางแบบพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวแบบว่ากัดกันไปกัดกันมาแล้วสุดท้ายก็ลงเอยกันเลยประมาณเนี้ยฟิลได้อยู่นะซึ่งหลังจากนั้นนะคะน้องมิกะก็ได้ใช้แอคของน้องสมพรเนี่ยแหละก็คือแอค Snow Blue นะคะในการลง IG Story เป็นคลิปเหมือนน้องมิกะกำลังแบบลูบหัวเกาคางของน้องสมพรใช้แคปชั่นเป็นเนื้อเพลงเหลอของซาซ่านะคะ ว่าตอนนี้ฉันยังไม่มองใครโสดแบบนี้กำลังสบาย ไม่รู้จะมีแฟนทำไมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าว้ามาทั้งท่อนเลยเพลงมายาวมากนะคะซึ่ง หลังจากนั้นอ่ะพี่เอิร์ธอ่ะเขาก็ได้ไปแบบกดถูกใจแล้วไปเจอหนึ่งพี่เอิร์ธเขาไปกดถูกใจทวิตที่แฟนคลับเขาลงนะคะซึ่งแฟนคลับเขาโพสต์ทวิตประมาณว่าแบบสมพรพูดว่า สวยไม่อะไรกับใครแล้วก็เป็นเอดีนพูดว่าแล้วผมไปอะไรกับคุณหรือยังพี่เอิร์ธน่าจะถูกใจอะ <laughs> ประมาณว่าเธอสวยแล้วไงผมก็ยังไม่ได้จีบคุณนี่อะไรประมาณนี้ มีชั้นเชิงทั้งคู่อ่ะพูดเลยมีชั้นเชิงทั้งคู่ซึ่งมันทำให้โรสนึกไปถึงคลิปหนึ่งนะคะซึ่งคลิปเนี้ยได้เมื่อวันที่เขามาไลฟ์ at lunch ที่เป็น The Gang นะคะวันที่ 13 มิถุนายนซึ่งเป็น IG Story ที่พี่นุกอ่ะเขาลงนะคะในเนี้ย เป็นเหมือนกับประมาณว่าเป็นคลิปที่พี่เขาถ่ายแล้วก็สมพรกับเอดีเนี่ยอยู่ด้วยกันซึ่งสมพรอ่ะไปตีหัวของเอดีเหมือนไปเคียวหัวของเอดีนะคะซึ่งเอดีก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรวันนั้นเขาก็แซวกันอยู่นะว่าแบบเฮ้ยสมพรเปิดก่อนเลยเหรอแล้วก็พี่นุกเขาใช้แคปชั่นว่าอะไรนะกากั่นมากน่าจะแซวสมพรว่าแบบกากั่นมากไปตีหัวพี่เลยเหรอบางคนเขาก็แซวแหละว่าแบบอุ้ยสมพรเปิดก่อนเลยเหรอแล้วก็เอดีเนี่ยไม่โต้ตอบด้วยนะเขาก็เลยว่าแบบเอดีเห็นแววอย่างนี้น่าอนาคตกลัวเมียนะเนี่ยซึ่งโรสก็ไปแซวๆอยู่เหมือนกัน <laughs> ว่าแบบว่าเอ้ยสมพรนะอาจจะเห็นว่าแบบอะไรเกาะหน้าผากของเอดีหรือเปล่าเลยไปช่วยเขี่ยอะไรประมาณนี้นะคะโรสก็แซวเฉยๆเพราะว่าเอดีเขาจะมีลายตรงเนี้ยตรงหน้าผากนะคะแล้วก็บางคนก็ไปเปรียบเทียบว่าทำไมเหมือนเอิร์ทมิกจังเลยอ่ะ เอารูปมาเทียบไปเอาคลิปมาเทียบคลิปที่น้องมิกเขาเคยแบบตบหัวพี่เอิร์ธอะไรเงี้ยมาเทียบกันว่าโอ้โหรุ่นลูกกับรุ่นพ่อเนี่ยเหมือนกันเลยนะอะไรอย่างนี้ซึ่งโรสจะไปเจอทวิตหนึ่งของแฟนคลับซึ่งโรสชอบมากมันตลกมากเขา เอาแบบบทหนึ่งอ่ะบทพูดบทหนึ่งในน้ำตากามเทพไม่รู้เคยมีใครดูเรื่องนี้ไหมคะที่เป็นละครแนวแบบว่าอารมณ์เหมือนล้อเลียนละครไทยอีกทีนะคะน้ำตากามเทพที่พี่ซันนี่เขาเล่นเป็นตัวเอกเป็นพระเอกก็คือคุณชาวีเล่นคู่กับ แพตตี้อังสุมาลินนะคะ รับบทเป็นอารยาซึ่ง บทนั้นอ่ะก็ พี่ซันนี่เขาก็จะพูดประมาณว่า ถ้าคุณย่าใช้สมองคร่ำครวญดูสักนิดคุณย่าก็จะสำเนียกว่าผมกับอารยาไม่ชอบกัน
ใคร่ครวญดีแล้วเหรอครับ ถ้าคุณย่าใช้สมองใคร่ครวญสักนิด คุณย่าจะสำเนียกว่า ผมกับอารยาไม่ชอบกัน
ประมาณนี้ค่ะบทพูดประมาณนี้ซึ่งมันจะมีความแบบใส่เสียงหล่อเข้าไปด้วยนะ โอ้ยก็ตลกมากแล้วก็เปรียบเทียบกับสมพรกับดีเอดีที่เหมือนกับว่าพี่เอิร์ธกับน้องมิกอะตั้งใจที่จะจับทั้งสองคนอะมาให้มารักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบชาวีกับ อารยาก็เปรียบเหมือนเป็นเอดีกับสมพรนะคะที่แบบว่าตอนนี้ไม่ได้ชอบกันอะไรประมาณนี้แล้วก็ต่อมานะตอนประมาณทุ่มกว่าๆนะ น้องมิกอะก็ได้ใช้แอคของน้องมิกเนี่ยแหละลงใน IG เป็นรูปของน้องมิกเองซึ่งเซตเนี้ยเคยเห็นหลายรอบแล้วแหละเป็นเซตที่น้องมิกเขาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะแล้วก็เป็นรูปแนวฟุ้งๆหน่อยนั่งอยู่บนพงหญ้าเนาะเรียกว่าพงหญ้าใช่ไหมพงหญ้าแล้วก็มีดอกหญ้าแซมอะไรประมาณนี้น้องมิกใช้แคปชั่นเป็นรูปอีโมจินะคะเป็นรูปส้มนะคะแล้วพี่เอิร์ธก็ได้ไปคอมเมนต์ใต้รูปนั้นนะว่าเจ้าเชื่อเรื่องงูบ่อ น้องมิกก็คอมเมนต์ตอบกลับไปนะคะว่าข้าเจ้าเชื่อเรื่องเท เอาตรงชาวด้อมงงกันเลยทั้งสองคนเขาคอมเมนต์อะไรกันเขาพูดอะไรกันเราไม่เข้าใจแล้วพี่เอิร์ธกับน้องมิกก็เป็นอย่างนี้บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะที่แบบว่าคอมเมนต์กันแล้วแบบชาวด้อมไม่เข้าใจว่าเขาคุยอะไรกันซึ่งเราชาวด้อมก็อยากจะเข้าใจด้วยนะคะก็เอาเว็บแรกของโรสอะโรสเข้าใจว่าอย่างกับว่าอย่ามาแซวอย่างนี้นะถ้าแซวอย่างนี้ฉันจะเทเธอนะนี่ซึ่งโรสเข้าใจอย่างนี้ตอนแรกแต่ก็มีบางคนอะเขาพูดขึ้นมาประมาณว่าเอ๊ะหรือว่าวันเนี้ยพี่เอิร์ธกับน้องมิกเขามีนัดอะไรกันหรือเปล่าแล้วพี่เอิร์ธเทน้องมิกเขาก็เลยมาพูดในนี้ว่าข้าเจ้าเชื่อเรื่องเท ก็เอ๊ะ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าพี่เอิร์ธจะมารับน้องมิกไปบ้านบางนาด้วยกันหรือเปล่าแล้วก็ไม่มาน้องมิกเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าข้าเจ้าเชื่อเรื่องเทนะคะซึ่ง ก็เคยได้ยินเราจำไม่ได้ว่าได้ยินมาจากไหน ว่าแบบว่าพี่เอิร์ธเขาก็เป็นอย่างนี้บ่อยเหมือนกันว่ามานัดกับเพื่อนแล้วพี่เอิร์ธก็เทอะไรอย่างเงี้ยบ่อยอยู่เหมือนกันแล้วก็มีคนมายืนยันอีกซึ่งก็คือพี่แปะนะคะพี่แปะเขาก็มาคอมเมนต์ใต้รูปนะคะว่า อะไรล่ะเทอีกแล้วหรองงจังอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเขาน่าจะมีนัดกันแน่ๆเลยนะน้องมิกถึงได้เม้นประมาณนั้นเสร็จแล้ว ก็มีพี่ตะเขาก็มาแซวอยู่เหมือนกันแซวเป็นแบบเพลงงูอ่ะบาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงู <laughs> อะไรแบบนี้ก็แซวไป โรสก็ไปแซวเหมือนกันว่าพี่ตะพูดอย่างเงี้ยหนูคิดเลยนะว่าพี่เอิร์ธเป็นงูส่วนเมียงูคือจุดๆๆ <laughs> อันนี้แซวๆนะจิ้นเองนะ ซึ่งก่อนหน้านี้วันที่7กุมภาพันธ์น้องมิกเขาก็เคยลงรูปเซตนี้มาแล้วเป็นรูปเซตเดียวกันเลยที่ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็นั่งอยู่ตรงพงหญ้ารูปฟุ้งๆอย่างเงี้ยเคยลงมาแล้ววันนั้นแล้วก็เป็นอีโมจิแค่รูปยิ้มเฉยๆพี่เอิร์ธเขาก็ไปคอมเมนต์เกี่ยวกับประมาณงูงูนี่เหมือนกันนะว่าแบบงูรัดให้ตายประมาณนั้นเขาก็เลยแบบว่าแซวกันว่าเอ๊ะพี่เอิร์ธเขาก็มาแซวเรื่องงูใต้รูปครั้งนี้ก็มาแซวเรื่องงูใต้รูปอีกพี่เอิร์ธไม่พอใจอะไรรูปเซตนี้หรือเปล่า รูปเซตนี้น้องมิกก็ดูน่ารักน่าชังไม่มีความเซ็กซี่เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าพี่เอิร์ธฝังใจอะไรกับเซตนี้หรือเปล่าหรืออาจจะแค่แซวเฉยๆว่าน้องมิกเขานั่งอยู่บนโพรงหญ้าอะไรเงี้ยงูน่าจะเยอะอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นแค่อย่างนั้นต่อมาประมาณ4ทุ่มเกือบ5ทุ่มนะคะพี่เอิร์ธเขาก็ใช้ @DAD เนี่ยลง IG Story เป็นแบบคลิปพี่เอิร์ธแบบน้วยน้องแมวอ่ะแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บให้แบบจุ๊บเอดีซึ่งเอดีก็นอนให้พี่เอิร์ธจุ๊บแต่หน้าเอดีก็ดูมีความสงสัยเหมือนกันว่าป้ามาจุ๊บผมทำไมอะไรอย่างงี้ ก็น่ารักดี เอาทุกคนอย่าว่าโรสนะโรสอยากเป็นแมวอะ <laughs> ทุกคนอย่าว่าโรสทุกคนอย่าว่าโรส ไม่ โรสเป็นแม่โรสเป็นมามีโรสเป็นมามีเราจะเข้าไว้โรสเป็นมามีโรสเป็นมามีเราจะไม่แย่งแฟนลูก ค่ะโอเคค่ะก็ช่วงประมาณ4ทุ่มเกือบ5ทุ่มอ่ะพี่เอิร์ธเขาก็ใช้ acc ของน้อง DAD น่ะลงเป็น IG Story นะคะเป็นคลิปที่พี่เอิร์ธอ่ะจุ๊บน้อง AD แล้วน้อง AD เนี่ยก็ไม่ได้ขัดขืนนะคะแค่ทำหน้างงๆเฉยๆนะคะซึ่งมีแฟนคลับอ่ะเอาคลิปนี้ไปลงใน Twitter แล้วน้องมิกอ่ะก็ quote ทวิตนั้นอีกทีนึงนะคะใส่ข้อความว่าในขณะที่สมพรเอาตีนยันหน้า เขาก็ขำกันนะว่าแบบเอาน้องมิกกับน้องสมพรนี่ยังไม่ดีกันอีกเหรอตอนนี้ <laughs> ซึ่งต่อมาน้องมิกเขาก็ได้ลง IG Story นะคะผ่านทางแอคของน้องสมพรก็คือ Snow Brew เนี่ยเป็น ไม่ใช่ลง IG Story สิลง IG เฉยๆเป็นคลิปนะคะลงใน IG เป็นคลิปที่น้องมิกพยายามที่จะจุ๊บน้องสมพรนะคะแต่น้องสมพรไม่ให้ความร่วมมือนะเอาแบบยันพยายามยันหน้าน้องมิกออกตลอดเลยอะน้องมิกก็จุ๊บไม่ได้สักทีนะคะซึ่งน้องมิกใช้แคปชั่นว่าฉันทำอะไรให้เธอรังเกียจสมพร เอาตรงแล้วเรารู้สึกว่าคำพูดมันเหมือนในละครยังไงไม่รู้อะก็คือเราเรียกสมพรแบบเหมือนเป็นชื่อเต็มอะทำให้เรานึกถึงแบบมุกประมาณแบบอัครเดชเธอทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ แซวเฉยๆนะคะนั่นแหละค่ะก็คือย้อนกลับมาที่ทวิตที่น้อง quote เอาไว้นะคะที่บอกว่าในขณะที่สมพรเอาตีนยันหน้านะคะพี่เอิร์ธเขาก็ได้มา mention ตอบข้างใต้นะคะว่าเอดินฝากบอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองนะคะซึ่งน้องมีเขาก็ mention ตอบเลยนะคะว่าฝากบอกเอดินตอนแก dehydrate ก็คืออาการขาดน้ำนะคะใครให้น้ำแกตอนแกฉีดวัคซีนใครไปโอบแกคนแรกตอนแกไม่มีที่เหยียบหัวใครให้เหยียบ กับน้อง มีการทวงบุญคุณแมวเกิดขึ้นนะคะเมื่อคืน สุดมากสุดจริง แล้ว ซึ่งถ้าพี่เราดูไทม์ไลน์ช่วงนั้นนะคู่ส่วนใหญ่เขาจะเอนไปทางทีมพี่เอิร์ธมากกว่าน้องมิกนะคะ น้องมิกใช้มุกนี้ซะแล้วนะคะทวงบุญคุณน้องแมว เสร็จแล้วพี่เอิร์ธเขาก็มาตอบต่อนะคะว่าขี้แมวแล้วก็พี่เอิร์ธก็มา mention อีกทีนะคะว่า เอดีนฝากบอกมาแล้วก็ไม่จบแค่นั้นน้องมิกเขาก็มาต่ออีกนะคะว่าสมพรบอกอาบน้ำสระผมบ้าง คือเหมือนพยายามแฉกันไปแฉกันมาถ้าพี่ดูพี่เอิร์ธไม่ได้แฉน้องมิกนะแต่ว่าน่าจะแซวน้องมิกน้องมิกก็จะงอนน้องมิกก็เลยแฉว่าอาบน้ำสระผมบ้างน่าจะหมายถึงว่าพี่เอิร์ธไม่เคยอาบน้ำสระผมหรือเปล่า นั่นแหละแต่ว่าทำให้เราอ่ะนึกถึงคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เราจำไม่ได้ว่ามันเกิดช่วงเดือนไหนนะคะเราเคยเห็นคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่เหมือนกับว่าพี่เอิร์ธกับน้องมิกถ่ายรูปคู่กันแล้วพี่เขาก็ถ่ายเป็นน่าจะเป็นพี่แป๊ะหรือไม่พี่แป๊ะก็พี่บอยอะถ่ายเป็น IG Story มาแล้วน้องมิกก็อยู่ตรงไหล่พี่เอิร์ธพอดีแล้วพี่เอิร์ธก็แบบเหมือนกับว่า ไปพูดกับน้องมิกประมาณว่าสระผมบ้างนะเพราะว่าแบบผมน้องมิกน่าจะโดนตรงหน้าพี่เอิร์ธพอดีแล้วพี่เอิร์ธก็พูดว่าสระผมบ้างนะแล้วน้องมิกก็แบบ ถามจริงอะไรอย่างงี้ปะใช่ไหมถามจริงหรือว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเราเปิดคลิปให้ดูแล้วเราจำไม่ค่อยแม่นนะคะอย่าเปิดให้คลิปให้ดู
ว้าว ว้าว โอ้
แต่ว่าช่วงที่เขามาตอบกันในใต้ทวิตของน้องมิกอ่ะก็ไม่ได้แบบตอบกันทันทีทันใดนะก็คือน้องมิกเขาก็แวะไป IG Story บ้างอะไรบ้างนะคะซึ่งเมื่อคืนน่ะนอกจากที่จะเกิด <laughs> แบบว่าศึกกันนะคะเล็กๆนะคะสงครามเล็กๆระหว่างพี่เอิร์ธน้องมิกใน Twitter นะคะใน IG ก็ไม่เว้นมีความขิงกันเกิดขึ้นซึ่งพี่เอิร์ธอะ ระหว่างนั้นนะพี่เอิร์ธเขาได้ลงเป็น IG Story นะคะใช้แอคน้อง DAD นั่นแหละ IG Story หรือเปล่าไม่ใช่ IG Story เป็น IG ธรรมดานี่แหละเป็นลงเป็นคลิปนะคะที่พี่เอิร์ธอะเอาน้องเอดิน ขึ้นตรงไหล่ตรงนี้ซึ่งน้องเอดินก็นิ่งมากเลยนะอยู่ตรงไหล่พี่เอิร์ธก็เดินขึ้นบันไดไปจนถึงเตียงนะคะแล้วก็น้องเอดินก็กระโดดลงนะซึ่งมีความขิงอะขิงเล็กๆว่าแบบเอดินแบบว่าให้ทำอะไรก็ทำอยู่บนไหล่ก็อยู่นิ่งๆไม่ดื้อไม่ซนเชื่อฟังพี่เอิร์ธคือเรารับรู้ได้ถึงความขิงของพี่เอิร์ธอะว่าแบบ เนี่ยดูซิเอดินน่ะเชื่อฟังฉันดีนะอะไรอย่างนี้ซึ่งนอกจากว่าความขิงที่ได้รับนะโรสก็ไปแปลความด้วยความมโนของตัวเองนะคะว่าเอ๊ะเดี๋ยวพี่เอิร์ธจะหมายถึงว่า มานอนด้วยกันที่บ้านบางนาไหมล่ะเอดินเรียบร้อยนะเอดินน่ารักนะมาเล่นกับเอดินไหมเอดินคิดถึงนะอะไรเงี้ยโรสก็มโนเอง <laughs> ไปนะคะ หลังจากนั้น ก็ไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่า มีความขิงก็คือพี่เอิร์ธขิงมาน้องมิกจะยอมได้ไงในเมื่อน้องมิกเป็นเจ้าของไร่ขิงนะคะน้องมิกเขาก็ลงเป็นแอคของน้องสโนว์บลูก็คือน้องสมพรนั่นแหละลงเป็นคลิปใน IG นะคะว่าเหมือนกับประมาณว่าน้องมิกอะจุ๊บน้องสมพรได้แล้วนะน้องสมพรยอมให้จุ๊บแล้วนะก็เป็นคลิปที่น้องมิกอะจุ๊บน้องสมพรได้แล้วนะคะโดยใช้แคปชั่นว่าสมพรไบโพล่าบออะไรอย่างนี้บางคนเขาก็แบบโอ้ก็ดีนะสมพรยอมให้จุ๊บแล้วแต่บางคนเขาก็ไปแซวประมาณว่า มิกฉันเห็นนะว่าเธอ ตัดจบตอนที่สมพรหันหน้าหนี <laughs> บางคนก็ยังไม่เชื่อน้องมิกกันนะ ก็เมื่อคืนก็จบที่ประมาณนี้นะคะแต่ก็หลังจากที่ทุกคนหลับแล้วโรสคาดว่าทุกคนหลับแล้วพี่เอิร์ธก็น่าจะยังไม่หลับเพราะว่ามี IG Story ของน้องข้าวตังนะลงว่าเป็นแบบวิดีโอคอลกับพี่เอิร์ธนะคะซึ่งเมื่อคืนอ่ะข้าวตังกับพี่ป๊อตอ่ะอยู่ด้วยกันเหรอ เออตรง โมเมนต์แตกต่างทั้งสองด้อมเลยปะ <laughs> น่ารักมาก ก็ประมาณนี้แหละสำหรับโมเมนต์ช่วงนี้จะเป็นการที่เขาพูดคุยกันนะทาง IG บ้างทาง Twitter บ้างนะคะก็น่ารักไปอีกแบบนะ บางทีบางตรงๆนะบางทีจะจิ้นสมพรกับเอดีเนี่ยมันก็แบบ สำหรับโรสอะ จิ้นยังไงอะก็คือจิ้นเอิร์ทมิกอยู่ดีอะเพราะว่าแอดมินของทั้งสมพรและเอดีนก็คือพี่เอิร์ธกับน้องมิก โอเคค่ะสำหรับวันนี้โมเมนต์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย